สวัสดีครับผมชื่อ WONGSAKORN SRIHANAJ วันนี้ผมจะมาหากระแสในวงจรกันนะครับ โจทย์ที่เขาให้มาเราต้องหาสามกระแส นั่นก็คือ ไอ หนึ่ง ไอ สอง และ ไอ สาม กันนะครับด้วยวิธีการของ Kirchhoff ตามโจทย์ที่เขาให้มานะครับ เราก็จะผมก็จะทำการแบ่งเป็นสาม Loop นี่คือ Loop ที่หนึ่งครับตามหนึ่งและนี่คือ Loop ที่สองครับและนี่คือ Loop ที่สามครับซึ่งเราก็ทำตามวงจรที่กระแสเขาวิ่งผ่านเลยครับ ซึ่ง Loop ที่หนึ่งผมจะได้ ไอ สอง คูณ อาร์ สอง บวก ไอ สอง คูณ อาร์ สาม บวก ไอ สาม คูณ อาร์ สี่ ลบกับ ไอ หนึ่ง ลบ ไอ สอง วงเล็บปิด คูณกับคูณ อาร์ ห้า ครับ และจะได้คำตอบมาเป็น เก้า ไอ สอง บวก ไอ แปด ไอ สาม และลบ ไอ หนึ่ง ครับ Loop ที่สอง Loop ที่สอง เราก็เราก็จะทำเหมือนแบบที่หนึ่งครับ เราก็ทำการหากระแสตามกระแสเลยครับ มัน Loop ที่สองเราก็ได้ค่านี้ออกมา ก็คือลบ ไอ หนึ่ง บวก สิบ ไอ สอง ลบ สิบแปด ไอ สาม ครับ Loop ที่สามก็เช่นเดียวกันครับ แล้วหาค่าออกมา e จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เพราะว่าเราเอา k นะทำเหมือนอันทำเหมือนกันเลยครับ เราคือก็คือเอา k ไปย้ายข้าง ก็คือ k นี้คือ หนึ่งพัน เราย้ายข้างไปหาร เพื่อเราจะไม่ต้องคำนวณเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น e จึงได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง e มาจากไหน e มาจากวงวงจรตรงนี้ครับ ซึ่งเราจะได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เท่ากับ แปด ไอ หนึ่ง ลบ หก ไอ สอง บวกและบวก ไอ สาม ครับ ต่อมาเราก็จะทำการหาวิธีด้วยวิธีการเมทริกซ์ครับ เมทริกซ์เรามาจากไหนครับ เราย้อนกลับมานะครับ เรามาจากสมการพวกนี้ครับสามตัวนี้ครับ ไอ หนึ่ง คือตรงไหน ไอ หนึ่ง คือตรงนี้ครับ ซึ่ง ไอ หนึ่ง เราก็ได้เราก็จะได้ลบห้าลบหนึ่งลบแปดครับ ไอ สอง คือตรงนี้ครับ เราจะได้เก้า สิบ และลบหกส่วน ไอ สาม คือตรงนี้ครับแปดลบสิบแปดและหนึ่งครับ นี่ครับแล้วเท่ากับศูนย์ ศูนย์และศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งครับขออภัยแล้วเราก็ทำการหาค่าตัวนี้ออกมา ซึ่งเราก็ทำการคูณ แค่แบบนี้ครับ ด้วยวิธีการเมทริกซ์ครับ แล้วเราก็จะได้คำตอบเป็น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า ครับ ต่อไปเราก็หา ไอ หนึ่ง ซึ่งเราก็ทำเมทริกซ์เหมือนกันครับ แล้วเราก็จะได้ค่าตัวนี้ออกมา เป็น หนึ่งจุดเจ็ดสี่ เอ็ม เอ ครับ หรือมิลลิแอมป์ครับ แล้วก็หา ไอ สอง ไอ สาม ออกมา ต่อเนื่องกันเลยครับ ไอ สอง ก็จะได้ ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิแอมป์ ไอ สาม ก็ได้ ศูนย์จุดสาม มิลลิแอมป์ แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ